ทุเรียนกางมุ้ง เอาไว้ใช้รับประทานเองภายในสวน ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆนะครับ มาดูลักษณะนะครับ การห่อทุเรียนหรือว่าการกางมุ้งให้ทุเรียนนะครับ แนวทางการทำทุเรียนอินทรีย์นะครับ เพื่อที่จะใช้ไว้รับประทานเองภายในสวนนะครับ ซึ่งจะเป็นทุเรียนนะครับที่ห่อผลตั้งแต่เล็กๆครับผมตั้งแต่ผลเท่ามะนาวหรือว่าไข่ไก่ครับผม เพื่อบริโภคเองส่วนตัวนะครับ ซึ่งเป็นทุเรียนปลอดสารพิษ เป็นการตัด ทุเรียนผลนะครับ ก็คือแก่จัดอายุประมาณ หนึ่งร้อยสิบ วันครับผม ส่วนถุงนะครับหรือว่าตาข่ายห่อตัวนี้เพื่อนๆหาซื้อได้ในช้อปปิ้งออนไลน์ทั่วไปนะครับ ซึ่งสามารถ หาซื้อได้ทั่วไปแล้วก็มีราคาค่อนข้างที่จะ ถูกหน่อยครับผม โอเคครับ ก็เพื่อนๆที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ